เทคะแนนนะครับผมลองได้ช่วยลองตามด้วยนะ
ได้เลยครับโฟร์
ก็มาทำให้ฉันดูดี Whatever you wanna be อยากจะเป็นแบบเธอ I see Oh no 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 คนที่เข้ามาเป็น IG มันก็เลยทุกรูปที่มี หนึ่งในนั้นมีฉันคนหนึ่งจะคล้ายดูใจในจอ
ฉันจะขอโอกาส ลงสมัครเป็นคนนั้นของเธอ
พร้อมกันช่วยเมตตาให้ฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจ 24/7 พร้อม take care จะคอยดูแลไม่มีพักเพื่อเธอ
นโยบายและคือ how to make you smile
เธอหาจะ
be on the way ช่วยเธอแค่ไหนฉันได้เปล่า เธอหาจะ be on the way ช่วยเธอแค่ไหนฉันได้เปล่า
ความสุขของเธอจะเป็นฉันยืนหลักความกังวลในใจก็อาจจะเป็นอย่างและช้าอยากได้อะไรก็แค่บอกจะเดี๋ยวเป็นนโยบายน่ารักจริงๆคือตัว everything you say อ่ะอ่ะทำไมนาน say มา
เดี๋ยวฉันไปส่งให้นะ พร้อมรับฟังแก้ปัญหาให้มีใจจะอยู่กันทุกเวลา
ฉันจะขอโอกาส ลงสมัครเป็นคนนั้นของเธอ
ช่วยเมตตาให้ฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจ
Away 24/7 พร้อม take care
จะคอยดูแลไม่มีพักเพื่อเธอ
นโยบาย
และคือ how to make you smile เธอข้าจะ be on the way ช่วยเธอแค่ไหน
มา นานาพร้อมกัน นานานา
เธอข้าจะ be on the way ช่วยเธอแค่ไหนฉันได้เปล่า
ช่วยเมตตาให้ฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจ Away 24/7 พร้อม take care จะคอยดูแลไม่มีพักเพื่อเธอ
นโยบายและคือ how to make you smile เธอข้าจะ be on the way ช่วยเธอแค่ไหนฉันได้เปล่า
เธอข้าจะ be on the way
ช่วยเธอแค่ไหนฉันได้เปล่า นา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 
นานานาช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่า อ๋อ
โอ้ย
อ๋อเยอะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ ครับผมเมื่อกี้เป็นเพลงชื่อว่าเทคะแนนนะครับผมเป็นเพลงของผมเองครับ
ครับ
ก็เป็นซิงเกิล
ล่าสุด
ล่าสุดครับจากทาง RISER ครับผมก็วันนี้มาอีกหนึ่งเพลงครับผมก็เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรครับเจมีไนน์
ครับ เกี่ยวกับความรักที่มันรู้สึกว่ามัน friend zone แต่ว่าก็อยากข้ามผ่าน friend zone นั้นนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับใกล้เกิน Too Close to Handle ของศิลปินที่มีชื่อว่าเจมีไนน์ครับร้องได้ช่วยร้องได้นะครับ ที่ฉันไม่เคยเจอที่มาที่ฉันไม่เคยได้สบสายตาตอนที่เธอเผลอตอนที่เธอแค่ ถ้าฉันไม่บังเอิญอยู่ตรงนั้นถึงแม้ว่าเราเป็นแค่คนอื่นไกลถึงแม้ว่าเธอไม่ดีกับฉันมากมายคงจะไม่เพ้อคิดไม่เลิกกันจะไม่บังเอิญอยู่ตรงนี้พยายามแล้วเธอไม่คิดแต่มันก็ไม่ง่ายเลยสักนิดอยากจะเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทรู้ว่าไม่มีสิทธิ์ติดที่ใจไม่ฟัง
ใกล้กันฉันไม่คิดไปใกล้กันที่จะห้ามใจคนใกล้ตัวของเธอต้องหวั่นไหว พอเข้าใจบ้างไหมเธอ
ใกล้เธอมากสักเท่าไรคิดดูเหมือนจะแสนไกลถ้าวันหนึ่งเก็บไว้ไม่ไหวอย่าโกรธได้ไหมที่ฉันคิดไกลเธอฉันก็พอเข้าใจอะไรที่เธอคิดเธอก็คงไม่คิดอะไรใช่ไหมมีแค่ฉันคนเดียวที่ไม่คิดไกลเธอไม่ยอมเข้าใจแค่โกรธ
พยายามแล้วเธอไม่คิดเธอไม่คิดแต่มันก็ไม่ง่ายเลยสักนิดเลยสักนิดอยากจะเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทรู้ว่าไม่มีสิทธิ์ติดที่ใจไม่ไป
ใกล้กันเธอไม่คิดไกลใกล้กันที่จะห้ามใจเพราะเธอก็หวั่นไหวพอเข้าใจบ้างไหมเธอ
ใกล้เธอมากสักเท่าไรคิดดูเหมือนจะแสนไกลถ้าวันหนึ่งเก็บไว้ไม่ไหวอย่าโกรธได้ไหม ที่ฉันคิดไป
พยายามเท่าไรมันก็เท่านี้ ทำไงให้เราใกล้กันแค่นี้ แค่หนึ่งนาที ก็ดูจะยากเกินไป แค่ไหน ที่ไม่ใกล้กันเพราะฉันเกินจะห้ามใจใกล้กันจนยังใจไม่ไหว
ฉันไม่คิดไปไกลกันที่จะห้ามใจคนใกล้ตัวของเธอก็หวั่นไหว พอเข้าใจเรื่องไหมเธอ
เธอมาสักเท่าไร
คิดดูเหมือนจะแสนไกล
ทำให้เก็บไว้ไม่ไหว
อย่าโกรธได้ไหม
ที่ฉันคิดไป
แค่เธอ ครับผม